สวัสดีครับ ปืนสั้นอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็เก็บรายละเอียด CT 25นะครับ เป็นงานจาก CyberGun นะครับ ค่าย CyberGun จริงๆจะบอกว่ามันก็คืองานจากค่าย V นะครับพูดตรงๆก็คือ V ผลิตนั่นเองนะครับ ก็ในแบรนด์ CyberGun นะครับ อันนี้จะนิยมขายในโซนทางยุโรปซะมากกว่าเมื่อก่อนๆนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ CyberGun AW WE ถ้าพูดไปแล้วก็คืองานจากโรงงานเดียวกันผลิตหมดนะครับ อะไรก็ใช้ตัวเดียวกันหมด ก่อนหน้านั้นผมเคยทำรีวิวในชื่อแบรนด์ V 25นะครับ ตัวนี้งาน CyberGun เขาให้ชื่อว่าโคนะครับโค25 หรือว่าโคจูเนีย25 นั่นเองนะครับ แกะกล่องดูก่อนเนาะจากโรงงานมา เปิดมาก็จะเจอกับกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี bubble โฟมดัน ทรงมาแบบนี้นะครับ มีคู่มือมาให้ CyberGun นะครับ CyberGun วิธีการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษแล้ว อันนี้ขายทางโซนอเมริกาอังกฤษยุโรปอิตาลีทางนู้นนะครับ ฝรั่งเศสทางนู้นมากกว่า แต่ตอนนี้ก็มาอยู่ในไทยแล้วนะครับ มี2สีครับ2สีมีสีดำ แล้วก็สีเงินเงา งานจาก WE 25เนี่ยจะสกรีนว่า V นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เลยนะครับ ที่เพิ่งมาล่าสุดเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วผมทำรีวิวอัปเดตไว้ทางหน้า แฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นี้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียด แกะกล่องมานะครับ อย่างที่บอกเจอกับ1ปืน แล้วก็1แมกกาซีนนะครับ แบบนี้สีเงินนะครับ ตัวสีเงินแม็กก็จะเป็นสีเงิน นะครับวางตรงนี้ก่อน รายละเอียดของตัวโคจูเนีย25เนี่ย ก็ จะมีการยิงลายนะครับเลเซอร์ร่องลึก ที่สไลด์ปืนนะครับ แล้วก็มีรูป โคตาม้าอยู่ข้างๆนะครับ โลโก้ม้าหมุดทองอันนี้นะครับจากโรงงาน อันนี้ดูสีดำบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโค automatic นะครับ Caribbean .25 .25 มี serial number ตัวปืนด้วยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ สีเงินมีเหมือนกัน สีดำก็มีเหมือนกัน นะครับทำมา2สี แม็กจะเป็นสีเดียวกันนะครับ จากโรงงานเป็นสีเงินเหมือนกัน นี่เจ้าตัวนี้ .25 .25 นี้สำหรับปืนจริงมีนะครับ เราจะรู้จักกันในนาม.22 .22 แมกนัมใช่ไหมฮะสำหรับปืนจริง แต่จากข้อมูลที่เราลอง search หาดูเนี่ย.25 มีนะครับ มีกระสุนขนาด.25 ขายในเมืองไทย แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยโด่งดังสักเท่าไหร่นะ แต่ต่างประเทศเขามีเป็นปืน subcompact ปืนขนาดเล็กไซส์เล็กเนาะ เป็นปืนพกซ่อนซ่อนง่ายๆอะไรเงี้ย ก็จะมีลูกกระสุนขนาด.25 นะครับ ปืนไซส์นี้จะใช้ลูกกระสุนขนาด.25 มันก็เลยได้ชื่อว่าโค 25 นะครับ ก็เป็นปืนอีกหนึ่งรุ่นที่มีของจริงนะครับ พูดถึงมีของจริง แล้วก็ การถอดก็คล้ายกับตัว BB กันที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้ด้วยนะครับ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ ผมพยายามดูคลิปวิดีโอของ ผมเคยทำ V2 WE 25 ซึ่งตัวนี้มันแถมมาตั้งแต่ WE 25 รอบที่แล้วนะครับ แต่รอบนี้มันมาในนามโค 25 เนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมาอยู่ในกล่อง แล้วก็มีซองใส่มาแบบนี้นะครับ ทั้งสีดำและสีเงิน เคยคิดว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมครับ มีคนถามขายไปโทษนะ ขายไปเหมือนกัน แล้วมีคนถามกลับมา เราก็พูดตรงๆว่าตอนนั้นเราตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ แต่โดยที่เรารู้คือมันแถมมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ พอลองมานั่งศึกษาดูข้อมูล เขาบอกว่ามันคือตัว เอาไว้ใส่สำหรับแมกกาซีนนะครับ เพื่อให้ตัวดันลูกเนี่ยขึ้นไม่สุด ความหมายก็คือปืนตัวนี้เจ้าปืนตัวนี้นะครับ ถ้ามีลูกกระสุนอยู่ในแมกกาซีนนะครับ อยู่ในแมกกาซีน ระบบปืนจะทำงานยิง มีแก๊สมีลูกเนี่ยจะทำการยิงลูกกระสุนออกไปได้ปกติ แต่เมื่อใดที่ลิ้นแม็กตัวนี้มันขึ้นไปจนสุดนะครับ จนสุดตำแหน่ง ของสไลด์นะครับ มันจะไปดันตัว ชุดยิงของตัวปืนเนี่ย ให้ตัวปืนยิงไม่ได้ ความหมายก็คือ ตัวปืนเปล่าๆนะ ตัวปืนเปล่านะครับ ง้างนกเหนี่ยวไกไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันมี ขอล้างอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ออกมาเห็นไหมครับ ไอ้เจ้าตัวขอเนี่ยมันจะทำหน้าที่เสียบเข้าไปนะ แบบนี้ถึงจะทำให้ถ้าเกิดไม่ใส่แม็กเอาง่ายว่าถ้าเกิดไม่ใส่แม็กคุยภาษาง่ายๆคือถ้าไม่ใส่แม็กเนี่ย ระบบปืนจะยิงเล่นไม่ได้นะครับ ทีนี้เช่นเดียวกัน การที่ มีแก๊สอยู่ในแมกกาซีน เรามาพูดถึงตัวเจ้าตัวนี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะ ตอบคำถามเลยนะครับนี่ เติมแก๊สเข้าไปขออนุญาตเช็ค นี่มีแก๊สเข้าแล้วปกตินะครับ อันนี้มีแก๊สแล้วนะ ในกรณีที่นะครับ ยังอยู่ที่ตัวนี้อยู่นะตัวดัน ลิ้นแม็กนะครับ ในกรณีที่มีแก๊สมีลูกอยู่อย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะ ผมขออนุญาตยิงนะครับ นี่นะ3นัดนะ1 2 3ยิงออกปกตินะครับ ในกรณีที่นัดสุดท้ายนะครับ ที่เราเห็นว่ายิงไม่ออกเนี่ย เราง้างนก เหนี่ยวไก เห็นไหมครับ แก๊สมันไม่ออกนะ เจ้าตัวนี้มันทำหน้าที่นี้ครับ ในกรณีที่เราอยากยิงเล่นโดยที่ไม่ต้องการใส่ลูกเนี่ย ให้เอาเจ้าตัวสีดำปิ๊กตัวนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะทำให้ตัวลิ้นแม็กขึ้นไม่สุด พอขึ้นไม่สุดเสร็จปุ๊บ ใส่แม็กเข้าไป มันทำให้เรายิงเล่นได้ยิงแห้งได้โดยที่ไม่มีลูกกระสุน ออกไปนะครับ อ่ะเคยคิดไหมบางคนซื้อปืนไปเคยคิดไหมว่าตัวนี้มันแถมมาทำไมนะครับในกล่อง คือมันเป็นตัวกันลิ้นแม็กขึ้นสุดนะครับไม่ให้สุดก็ประโยชน์ของมันก็คือ ใส่ไว้ที่แมกกาซีนนะครับใส่ไว้ที่แมกกาซีนแล้วไม่ให้ลิ้นแม็กเนี่ยไปดันตำแหน่งของตัวปืนที่ว่าเป็นตัว safe นะครับก็ทำให้เรายิงแห้งหรือว่ายิง dry fire ยิงเล่นได้นะครับก็แถมมาในตัวกล่องของปืนอ่ะเข้าใจตรงกันนะจริงๆผมคิดว่าผมเคยทำรีวิว WE 25ตัวนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ในเมื่อมันเปลี่ยนโฉมมานิดหน่อยในเรื่องของสกรีนลายด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัท หน้ากล่องมานะครับเราก็เลย ทำรีวิวให้อีกทีหนึ่ง นะครับเราย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งเนาะเมื่อ2ปีที่แล้วผมทำรีวิวไว้ เรามาดูเรื่องน้ำหนักนะเราย้อนมา น้ำหนักนะครับ3ขีดเองครับเพื่อนๆนะครับเล็กจูเนียร์โคจูเนียร์นะ3ขีด1ปืน1แมกกาซีนเล็กเท่าฝ่ามือนะครับเล็กมาก ความยาวปืนนะครับ4นิ้ว ถ้าถึง ด้านหลังสันหลังของตัวปืนเลยก็อยู่ประมาณ4นิ้วครึ่งนะครับ ความสูง9เซน นะครับหรือประมาณ3นิ้วครึ่ง ลำกล้องเดี๋ยวลำกล้องนี่เดี๋ยวถอดให้ดูเลยเนาะ ตัวปืนนะครับ น้ำหนักรู้แล้วความยาว4นิ้วความสูง3นิ้วรู้แล้วนะครับมาเรามาดู เจ้าตัวปืนนี้ในเรื่องของการถอดมาปรับ hop นะครับแล้วก็ถอดลำกล้องออกมาวิธีการนะครับ ก็เอาสีดำเนี่ยแกะสีดำเล่นบ้างนะฮะเดี๋ยว สีดำมันจะเฉา มาครับวิธีการนะครับมา นี่ครับแล้วกดตัวนี้นะ แขวนสไลด์ไว้นะครับแขวนสไลด์ไว้ จับที่ลำกล้องนะครับ นะเอาใหม่นะจับที่ลำกล้องนะดูนะ หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนทวนเข็ม เห็นไหมครับหมุนทวนเข็ม45องศานะครับ แล้วก็ดึงค่อยๆอย่างนี้ฮะค่อยๆเขย่ามันนิดนึง ดึงออกมาดึงมาแบบนี้มันยังไม่หลุดนะครับ บิดกลับมานะครับบิดกลับมาตำแหน่งเดิม ถึงจะถอดลำกล้องออกมาได้นี่นะครับคือการถอดลำกล้องออกมา ตัวล็อกตัวนี้นะครับ เจ้าสองตัวขีดนี้มันเป็นตัวล็อกลำกล้องก็คือเสียบ เข้าไปนะครับ แล้วบิดอย่างนี้ดันเข้าไปแล้วก็ล็อกอย่างนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งล็อกของมันนะครับวิธีการถอดแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็น ตัวท่อนะครับที่เป็นท่อ มีการปรับ hop up อยู่ด้านบนนี้ใช้ไขควงแบนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าตัวกด hop up ปรับสูงต่ำของลูกนะครับนี่ก็จะมีตัวเรือน hop ยาง hop ใส่อยู่กับตัวเรือนที่ท่อเลยนะครับแล้วก็มีตัว ท่อ อย่างที่บอกครับตัวทองเหลืองตัวนี้เอาไว้กด hop เนาะปรับ hop up ได้นะครับทีนี้ถอดท่อออกมาเสร็จปุ๊บเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าท่อเท่าไหร่ ดูท่อนะครับ เราจะให้ ถึงทองเหลืองนะครับ ท่อมันอยู่ประมาณตีไป2นิ้วแล้วกันนิ้วกว่าๆเนาะท่อจริงๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วประมาณ4เซนอะเพื่อนๆ เพราะตัวนี้มันเป็นยางฮอปสวมอยู่ใช่ไหมถ้าท่อจริงๆมันอยู่ที่ประมาณนี้ครับเนี่ย4เซนเนี่ย แค่นี้ นะครับหรือประมาณนิ้วครึ่ง ถ้าท่อทั้งหมดเนี่ยยาวๆอยู่5เซน5เซน 5.7 นะครับหรือประมาณ6เซนก็แล้วกันตีไป อ่ะโอเคนี่คือท่อนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวปืน เราจะเจอกับ guide rod สปริงนะครับปลดตัวนี้นะครับจับสไลด์ไว้ก่อนปลดตัวนี้ลงนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับข้างในมีลูกสูบ มี guide rod สปริงนะครับมีลูกสูบเล็กๆอย่างนี้ ลูกสูบเล็กๆสไลด์บางๆนะครับ ตัวชุดยิง ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับระบบชุดยิงตัวปืนแล้วก็เมื่อกี้ที่เราพูดถึงก็คือเราดันเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็บิด เนี่ยตัวท่อมันจะมาจับอยู่กับเขี้ยว3ตัวเนี้ย6ตัว เป็นตัวจับลำกล้องไว้นะครับนี่คือ อยู่ลักษณะแบบนี้ อ่ะคลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับวิธีการประกอบกับ ให้ใส่นะจำไว้นะครับให้ใส่ guide rod เข้ามาก่อน แบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จับสไลด์เข้ามานะครับ ใส่สปริงที่ปลาย ใต้สไลด์ตัวนี้จะมีร่องสปริงอยู่นะครับใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อย่างนี้นะครับสไลด์เข้ามาก่อน สไลด์เข้ามาก่อน เล็งสปริงดีๆนะครับให้อยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ดันเข้ามาให้สุดนะครับแล้วก็ขึ้นขอเกี่ยวสไลด์ไว้นะครับ เวลาใส่เข้ามาก็ตรงๆก่อนตรงๆเสร็จปุ๊บบิด45องศา ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาแค่นี้ครับเสร็จแล้วปล่อยสไลด์กลับได้เลย เห็นไหมครับไม่มีแม็กมันจะเหนี่ยวไกไม่ได้ อ่ะโอเค อันนี้ พูดไปแล้วนะ <laughs> ตัว ดันตัวลิ้นแม็กนะครับเอาไว้ ใส่ ที่แมกกาซีนแล้วก็ยิงลูกเล่น ตัวปืน น้ำหนักรู้แล้วความยาวรู้แล้วนะครับ ราคาตัวปืนสีเงินนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้กล้องจับ ชอบสีไหนแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ส่งข้อความมาคุยกับพวกเราในทาง inbox นะครับแต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับวิธีการสั่งซื้อทุกคลิปวิดีโอของที่ร้านนะครับมันจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับเพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด Line เข้ามาพูดคุยกับแอดมินหรือว่าพูดคุยกับทีมงานที่ร้านได้นะครับตัวสีเงินอยู่ในราคา 3,900 นะครับ ตัวสีดำอยู่ในราคา 3,500 บาทนี่คือราคา มาตรฐานที่ทาง dealer เขาให้เราขายกันเท่ากันกับทั่วไทยเนาะ ก็สีดำ 3,500 นะครับ สีเงินแพงกว่าในเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของการทำสีผิวนะครับ ก็ราคามันจะไปที่ 3,900 บาทนะครับ 2 ตัวนี้ราคาไม่เท่ากันนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าชอบสีไหนก็แคปหน้าจอแล้วส่งข้อความมาพูดคุยกับพวกเรานะครับ ถ้าทางถนัดทาง Facebook ก็แตะที่ Facebook นะครับ ถ้าถนัดที่ Line ก็แอดที่ Line หรือจะพิมพ์ใน Facebook ว่า หจก. M4 BB กันลำปางนะครับ หรือว่า พิมพ์ใน Facebook ว่าช่างยนต์ BB M4 ลำปางนะครับ จะขึ้นเพจของที่ร้านเราทักข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ตัวปืน 39 สีเงิน สีดำ 35 ชุดพร้อมเล่น เนื่องจากตัวนี้มันต้องโหลดมือเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ speed loader เราจะแนะนำลูกกระสุน 1 0.20 ไป 1 ถุงนะครับ 250 บาทมี 4,000 นัด แล้วก็แก๊ส 1 กระป๋อง 250 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วแก๊ส 1 กระป๋อง 650 ml เนี่ยจะยิงลูกกระสุนได้ครึ่งถุงนะครับ แล้วก็อันนี้คือน้ำมันซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษานะครับ ก็เอาไว้ฉีดป้องกันสนิมไล่ความชื้น แล้วก็ กันเขาเรียกว่ารักษาเป็นแว็กนะครับ เคลือบให้ปืนสวยงามอยู่ตลอด เนาะเดี๋ยวผมจะฉีด ซิลิโคนใส่แก๊สแล้วก็ยิงวัดความเร็วกระสุนให้นะครับ อันนี้ 250 250 250 แล้วก็อันนี้ 3,900 ค่าส่ง 150 บาทนะครับ รวมน้ำหนักของเซ็ตทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ 200 กว่าบาท ค่าส่งเราคิดอยู่ 150 บาท ลงตัวนะครับ อย่างชุดพร้อมเล่นสีดำเนี่ยจะจบอยู่ที่ 4,300 บาท นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสีเงินจะจบอยู่ที่ 4,700 บาท นะครับ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วกระสุนกันนะครับ อ๋อโอเค ลูกกระสุนอยู่นี่แล้วนะครับ ซิลิโคนอย่างที่ผมบอกนะครับ มันคือตัวหล่อลื่นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไว้ใช้ฉีดปืนอย่างเดียวก็ได้นะ เราสามารถฉีดบานพับประตูลูกเลื่อน นะครับลู่วิ่ง งานเหล็กงานยางงานไม้ ใช้ล้างทำความสะอาดปืนจริงก็ทำได้นะครับ ที่ผมฉีดอยู่นี้ เขาเรียกซิลิโคนบำรุงหล่อลื่นรักษานะครับ อันนี้จะดีก็คือไม่กัดเหล็กนะครับ ไม่กัดเหล็ก ไม่กัดยางนะครับ ไม่กัดไม้นะครับ ไม่ทำให้สีลอก ตัวนี้จะเป็นแว็ก บางๆเคลือบให้เงางามอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญก็ป้องกันสนิมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาถึงตอนใส่ลูกนะครับ ใส่ลูก เมื่อกี้ เรา แบตเตอรี่กล้องมันอ่อนนะครับ ไฟมันอ่อนตัดไปนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ใส่ลูกก็อย่างนี้นะครับ ก็วางตรงนี้ปากแม็กแล้วก็กดลงไปนะครับ กดลงไปมันจะใส่ได้7นัดนะครับเพื่อนๆใส่ได้7นัดนะครับจากที่เราได้ทำการ ใส่ซิลิโคนไปแล้วนะครับ ใส่ได้7นัดแม็กละ7นัด เหมาะเป็นปืนสะสมมากกว่านะครับเพื่อนๆปืนตัวนี้นะเหมาะเป็นปืนสะสมปืน น้องๆหนูก็เล่นได้นะแต่ต้องมีผู้ปกครองนะครับคอยใส่ลูกใส่แก๊สให้นะครับ7นัด แล้วเดี๋ยวเรามาเติมแก๊สกันนะครับวิธีการเติมแก๊สก็อย่างนี้นะครับจับ ต้องคว่ำกระป๋องแก๊สลงแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราเติมในลักษณะที่เป็นการเอาแมกกาซีนมากดลงแบบนี้นะครับ เป็นการเติมแก๊สที่ผิดนะครับดังนั้นเราต้องเติมแบบนี้นะครับ กดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ นับในใจ3วินาทีนะครับเติมไปสัก3ครั้งก็เต็มแล้วนะครับ ก็เติมแก๊สแบบนี้1ครั้งก็จะยิงได้ประมาณสัก3แม็ก4แม็กนะครับที่ผมลองดูนะนี่ครับกดลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับแล้วปล่อยให้กระป๋องแก๊สมาเด้งออกมาเองนะครับ กด ประมาณนี้ มีแก๊สมีลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดู นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาใส่แม็กเพื่อนๆมันจะดันไม่เข้าใช่ไหมครับผมแนะนำว่ามันดันไม่เข้าเนี่ยมันจะติดตัวปุ่มล็อกแม็กให้กดด้วยนะครับเวลาใส่แม็กให้กดปุ่มด้วยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเป็นการ save ปืนนะครับเคาะเช็คว่ามันเข้าไปแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ใส่แม็กกดปุ่มจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ เช็คนะมา ปืนมีระบบ blowback นะครับ มีระบบ blowback ก็คือ สไลด์มันจะวิ่งถอยนะครับวิ่งถอยให้เราเห็นว่ามี recoil เกิดขึ้นเดี๋ยวมาดูความเร็วกระสุนนะครับ223 217ความแรง216ความแรง200บวกนะครับ อันนี้ยิงไป4นัดแล้วนะครับเหลือนี่อีก3นัด สังเกตที่ตัวปืนนะครับ ถ้ายิงหมด นัดสุดท้ายนะครับปืนจะเหนียวไม่ได้นะครับอันนี้คือยิงออกอยู่นัดสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับระบบปืนจะไม่ทำงานอย่างที่บอกเหมือนต้นคลิปนะครับก็คือถ้าไม่มีลูกกระสุนในแมกกาซีนเนี่ย เราเหนี่ยวไกเล่นได้นะครับแต่ระบบปืนจะตัดระบบแก๊สทิ้งไปจะยิงไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอก ถ้าเกิดอยากยิงแบบไม่มีลูกก็เอาลิ้นแม็กตัวนี้มาเกี่ยวไว้กับตัวแมกกาซีน นะครับ ตัวนี้นะ เผื่อใครกอคลิปดู ดึงลิ้นแม็กลงมา เสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ กดไกเล่นได้นะครับกดไกเล่นได้แต่ต้องใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ตัวกันลูก กันลิ้นแม็กขึ้นสุดนะครับก็ ใช้อย่างนี้เดี๋ยวมาดูสีดำนะครับมาครับ 224 225 225นะครับ แม่นไหม แม่นอยู่นะครับ หมดนะครับอันนี้หมดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า V25 นะครับหรือว่าโคนะครับโคจูเนีย นะครับในแบรนด์ชื่อรุ่นว่า โค ไซเบอร์กันนะครับโคไซเบอร์กัน อย่างที่บอกราคาไม่แพง 3,900 3,500 ปืน ค่ายไต้หวันผลิตนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับคนที่เข้ามาดูช่องนี้ใหม่นะครับแล้วก็ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงโควิดก็ดูช่างยนต์อยู่ที่บ้านนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ซื้อทางออนไลน์เอานะครับไม่ต้องเดินทางมาที่ร้านไม่ใช่ว่าเราห้ามอะไรนะฮะก็คือมันเป็นช่วงของโควิดเนาะเราก็ต้องช่วยกันอยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ช่วงนี้โควิดในเมืองไทยเราก็ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้กันก่อนนะครับแล้วก็ทยอยฉีดวัคซีนกันนะครับตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับพยายามฉีดให้ได้มากที่สุด เราถึงจะกลับมาใช้ชีวิตปกติกันนะครับ ก็ถ้าเกิดผ่านพ้นปีนี้ไปได้ฉีดวัคซีนกันเสร็จใครที่อยากมาที่ร้านก็ขอ location ร้านได้ทาง Line หรือว่าทาง Facebook นะครับเราก็จะมี location ส่งไปให้สามารถมาเที่ยวชมของที่ร้านได้นะครับแต่วันนี้ดูรีวิวทางช่างยนต์ไปก่อนเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันอีกครั้งครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ